ฮัลโหลวันนี้อยู่กับผมเฮลบอย นี่จะมาเล่นTekken ก็ มี DLC ใหม่ก็คือ Fahkumram นะครับ ก็ผมซื้อมาแล้ว ว้าว ดูนั่นสิ มวยไทยโดยเฉพาะเลยครับ เอาชิ้นนี้แล้วกัน Fahkumram Better ก็ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะเพราะผม เปิดหน้าต่างเพราะว่าช่วงนี้มันโควิดเข้าอะนะเข้าใจไหม จะทำให้บ้านแบบมันร้อนหน่อย เพราะว่าโควิดเนี่ยหรือว่าไวรัสโคโรนาเนี่ยมันอยู่ใน ความเย็นนะ แต่ถ้ามีอากาศถ่ายเทอย่างเปิดหน้าต่างเนี่ยก็จะทำให้เรา ยังไงอะให้เราปลอดภัยจากไวรัสพวกนี้นะ มาแล้วเปิดตัว เคโคตรเท่ บอกเลย สหาย มันก็ไม่ได้เล่นนานเลยแค่ซื้อดองไว้อะ ไอ้เหี้ย นี่ผมกดมั่วเลยนะฮะทุกคน คือไม่รู้คอมโบแหละก็คือแค่มาลองเดี๋ยวจะไปศึกษาดู เฮ้ย ไม่มีไอ้นี่เหรอวะ จระเข้ฟาดหาง นี่ใช่ไหมจระเข้ฟาดหาง นี่มันเอาจริงแล้ววะ นี่นะก็ easy easy นะ เอ๊ะมีพูดไทยด้วย ยังเหลืออีกกี่คนเนี่ย ก็คลิปนี้ก็แค่จะมาลองDLC Fahkumram นะ ก็ Tekken เนี่ยประวัติของ Fahkumram ก็เหมือนจะว่าจะเป็น นักโทษนะใช่แล้วก็แบบ เป็นนักมวยไทย ก็ detail การสร้างตัวละครเนี่ยทำได้ดีมากผมขอบอกเลย ก็มาแล้วด่าน2มา เฮ้ยมีไหว้ครูด้วยฮะ ก็มาดูอะไรโจโจ โจโจ โจโจ โจโจเหรอ เฮ้ย เล่นกับบอทแล้วเนี่ย เฮ้ย ตอนต่อไปก็ลองเล่นกับคนบ้างฮะ KO เราชูมาแล้ว ก็ช่วงนี้ก็ อย่าออกไปไหนฮะก็เดี๋ยวนี้เกมมันแจกฟรีแล้วก็ลดเยอะนะครับพวกแบบ Steam หรือว่า Epic Game นะครับก็ไปรับกันได้นะช่วงนี้ ส่วนราคาเกมพวกนี้ก็ลดนะฮะ ก็ DLC Fahkumram เนี่ยตอนนี้ก็ประมาณ170 บาทนะ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเล่น อะไรกันสัก2ตานะครับ เลยนะฮะ ก็โอ้โห Fahkumram เช่นกันนะฮะ ผมต้องแพ้เขาแน่เพราะผม ไม่รู้คอมโบของเจ้า Fahkumram สักเท่าไหร่ ไม่นะ มาแล้วฮะผมไม่เป็นเลยนะเขา เอ้ย ผมแพ้แน่เลยอ่ะเขา เล่นกันเป็นแล้ว เฮ้ย เอาแล้วไง งานเข้าแล้ว เฮ้ยแทงเข่าเข้าไป เฮ้ยเขายังไม่เอาจริงฮะ เฮ้ยเขารู้ฮะ เฮ้ยดีวะ เอ้ยโหผมก็โดนทีนะฮะ ก็นี่ฝั่งผมนะฝั่งซ้าย ซ้ายถ้าเธอ เฮ้ยเอ้ยมาตรงฮะมาตรง หายแล้ว อย่าพึ่ง โหยมาตรงทีเดียวเลยฮะ พยับมาฮะ ยับไงวะ เฮ้ยเกียนมาตรงอะ ต้องหลบนะผมแพ้ละ โอ้โห ต้องหลบนะฮะต้องหลบ นี่จะเป็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แก้มันเลยแทงเขานี่ผมเพิ่งจับเลยนะผม ไอ้เนี่ย ตัวเนี้ย เฮ้ย จบเลยฮะก็แพ้อย่างราบคาบ ก็วันนี้ก็จะมีเท่านี้เลยนะ ก็ไว้เจอกัน EP หน้าเลย